สวัสดีค่ะพูดเรื่องวาย
สวัสดีค่ะวุ่นเรื่องวายมาแล้วค่ะ ทุกคนค่ะวันนี้นะคะนัทก็มา
อือหือ
react กับยุ้ยนะคะ
ใช่ค่ะ คนดีคนเดิมค่ะ
ใช่แล้ว วันนี้พี่ก็จะพายุ้ยมาส่องโมเมนต์ลูกหมีซอนญ่า
อือหือ โอเค
ซึ่งบอกเลยว่าซีรีส์ก็แบบว่าฮอตฮิตมาแรงเวอร์
อืม
คนก็คืออยากให้เราแบบว่า react กันเยอะมากเนาะ
ใช่ใช่เรื่องนี้เห็นในคอมเมนต์อยู่ค่ะ
เนาะ ใช่ซึ่งความจริงแล้วอะแอบบอกก็ได้ว่าที่จริง react ไปแล้วหนึ่ง อี พี
ใช่
และคลิปนั้นก็คือใช้ไม่ได้
เออแล้วเราแบบ react ตอนนั้นอะถึง
สนุกมาก
สนุกมากแบบแบบพูดกันถึงพริกถึงขิงมาก
เมาส์ โอ้โหพี่ว่าคลิปนั้นน่ะน่าจะชั่วโมงครึ่งได้ ถ้าตัดออกมาจริงๆอ่ะเผลอๆเกินด้วยคือ
เออ เสียดายอะ
เสียดายมากเพราะว่าที่คลิปมันใช้ไม่ได้เพราะเรื่องเสียงทุกคนมันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้เนาะวันนั้นน่ะคือมันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้จริงๆอ่ะแบบว่าอยู่ๆไมค์ก็เกิดแบบช็อตแล้วแบบ
ใช่ อืม มันช็อตแบบว่าทั้งคลิปเลยค่ะมัน่แก้ไม่ได้ด้วยอืม
ใช มันแก้ไม่ได้จริงๆก็เลยแบบอดดูไปเลยแล้วมันกลายเป็นจะให้มา react อี พี หนึ่งใหม่มันก็รู้สึกแบบ
อืมมันก็จะไม่เลี้ยวให้ทุกคนเห็นอ่ะ
ถูกก็เลยเราก็เลยตัดสินใจว่าเออก็ไม่ได้ทำไปอะไรเงี้ยเนาะ
อืม ใช่
แต่ว่าไม่เป็นไรเราก็มาส่องโมเมนต์ให้แทน
อืม
เนาะโอเคนัทกับยุ้ยน่าจะไม่เคยเห็นโมเมนต์น้องๆเลย
ไม่เลย
เนาะโอเคแต่ว่าก่อนไปค่ะ
โอ้ก่อนไปนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้พวกเราด้วยนะคะ
คอมเมนต์พูดคุยด้วยนะคะทุกคนถือเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับพวกเราเนาะเพื่อแบบว่า support เยอะอะไรอย่างเงี้ยเพื่อแบบอี
อืม
พี สองจะมาเร็วขึ้น
ถูกต้อง
โอเคงั้นเราไปดูกันค่ะ
ไปเลย
เฮ้ยกระเป๋าน่ารักเนี่ยไลฟ์เยอะ
อะไรอ่ะ
มาถึงนานแล้ว
เหรอขออีกที
กระเป๋าน่ารักปะ
โอ้ยเสื้อน่ารักนะเนี่ย
ใช่แล้ว
มาถึงก็ชมกันเลย
เสื้อน่ารัก
อืม
ถึงนานแล้วเหรอ
ถึงสักแป๊บหนึ่งละ
เป็นหวัดนะ
เอ้ยแต่เสียงดีขึ้นแล้วนะ
ดีขึ้นมากขอบคุณแต่แบบดูเด็ก
อุ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
หน้าเขามีความคล้ายกันอยู่นะพี่ว่าตรงโครงหน้าตรง
โอเค ไลฟ์ไปก่อน
อืมอ๋ออุ้ยตัวแบบว่าไซดีฟอ่ะ
เนาะ
เออ
พี่จะบอกว่าแต่ซีรีส์ซีรีส์เขาดีมากเลยนะไอเราก็ดูกันแค่หนึ่ง อี พี แต่พี่จะชอบไงแต่ยังไม่ไม่ได้ไปดูต่อนะทุกคน
ไม่เหมือนกันดู
เออพอไม่ได้
อีพีหนึ่ง
react กันเนาะเราก็ไม่ได้ดูแต่เคมีเขาดูน่ารักดี
อีพีหนึ่งที่เราดูไปอ่ะเขามองตากันแล้วก็เขินเขินเขิน
อันนี้จับมือแฟนครับ
เฮ้ย
อ่ะ
จับได้นะ
อันนี้จับมือแฟนคลับ
อย่างเงี้ย
เอ้
อุ้ย
ย
ไหวคุณพี
ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมี
่
moment นี้
<laughs>
ได้
แต่ถ้ายิ้มถึงพันคือต้องทุกพันคน
จับมือจับมือกับแฟนคลับ
อืม
มันต้องจับจับ
เขาจับกันแบบนี้เหรอ
ไม่รู้เราจับแบบนี้
จับแล้วขอพรทุกคน
ขอ
ให้ สอบผ่านแล้ว ถ้าเธอใส่ฉันก็จะ F แม่ยอดนัก F ของฉัน
พี่ว่าข้อดีของการแต่งหน้านักแสดงให้ในซีรีส์อะที่แบบไม่เข้มมากอะ
อืม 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 อืม
แล้วหน้าจริงเขาสวยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันเลยดูแบบว่า สมวัยเขาอะดูเนาะดูแบบน่ารัก
เราก็จะเห็นแบบว่าโครงหน้าเขาอยู่แล้วแบบไม่ต้องแต่งเยอะอะ
เนาะแบบ ใช่ และหน้าสดเขารอดคู่ด้วยนะ
เออ
รีวิวเคสคู่หน่อยค่ะ
เคสคู่เขามีเคสคู่ด้วยเหรอ
นี่เหรอ
ไอ้ยาอ๋อนี่เขาส่องให้ดู
ใช่ของท่านก็เป็นอย่างนี้แต่ว่าออกมาให้ดูไม่ได้มันมันอย่างเงี้ย
เออ
ไลฟ์ไปอยู่ครับ
อ่า
อืมเราไม่ใช่เคสคู่กับเพื่อนนะ
อืม
Who is your best kisser?
<laughs>
เอ้า
ห้ามคนมาเมนช็อต feel ว่าเราใช้เขานะ
ลูกหมีไงลูกหมี ไง because only ลูกหมี
ใช่ It's just only two of us.
คุณเลือกปาล์มอะไรอ่ะ อ๋อ How did your mom react <laughs> to episode six? Sonia marry me.
อืม
เอ้า <laughs> ไวมากมึงเนาะ
ลูกหมี
<laughs>
Can I date ซอนญ่า อุ้ย
อะไร อ่ะ
I will let will kill you.
ปลาเหรอ
เออ
ฉันอยาก Can I date ลูกหมี Of not. Can I marry ลูกหมี Let's ask her, but the answer of her is ask me.
ในไลฟ์นี้เนี่ยมีเห็นหลายรอบนะซอนญ่า is mine ซอนญ่า is mine ฮัลโหล
มันใหญ่มาก
ฮัลโหล
ตัวจริงเขาต้อง เป็นคนที่แบบว่าโบบาแน่เลยอ่ะ
Who is your ซอนญ่า อืมโอเคโอเค
ใช่พี่พี่รู้สึกแบบนั้นเหมือนกันคู่นี้แบบว่า น่าจะโบบะ
อืม เฮ้
ไอ้ยา
ย
ไม่ธรรมดาละ
อืม เอ้ย เขาก็เป็นห่วงเป็นใย
เออ เพลงอย่างนี้มาพี่เตรียมเลยนะเนี่ยเสียงเพลงนี้มา
ซอนญ่า is mine มันกู
โอ้
แล้วดูเธอดิ
โอ้ my god
เขาต้องเป็นคนตลกแน่
ใช่
ยิ้มอะไรอ่ะ ไม่รักไง ยิ้มอะไร
<laughs> ยิ้มอะไรอ่ะ
ไหนบอกไม่รักไง
หัวใจอยู่กับแก หัวใจอยู่กับแก
ไอ้ยา
เฮ้ย
ไม่ พี่เห็นคู่นี้แล้วพี่นึกถึงคำว่าอะไรรู้ปะเขาสวยแต่เขาแปลก
เออ
ใช่ไหม คือแบบคู่นี้ได้อะ
ดูดิดูดิ
โมมา โมมามากอะ
ใครพาแปลก
หรือว่าแปลกทั้งคู่
แปลกคู่
เอ็นดู แต่พออยู่ด้วยกันแล้วเล่นกันได้เคมีเลยออกอ่ะเลยน่ารักอ่ะ
อืม เออ อุ้ยเออ
พี่ชอบคนใส่ชุดแบบนี้แล้วสวยแบบ
มันเข้ารูปพอดี
เนาะ
อืม
เดี๋ยวไปลดหุ่นใส่ กี่ชาติได้เนี่ยพี่ เอาเดี๋ยวไม่ต้องตามหากันเหรอพี่นุ
ใช่ใช่พี่
เดี๋ยวไม่ต้องมองหน้า
เขาไม่อยากเป็นชู้อ่ะ
เขาไม่อยากเป็นชู้อ่ะ
อยากเป็นคน
<laughs> ไม่ได้อยากเป็นชู้
ก็เธอไม่ได้เป็นชู้ซะหน่อย
เขาไม่อยากเป็นชู้ จบ
โอเคได้แล้วคู่นี้ไปกับเราได้แล้วเราตามเขาได้แล้ว
เออ ใช่ใช่ใช่ไหม
ใช่
หัวใจกับ
ไม่เบื่อแล้วดูแล้วไม่เบื่อ
ใช่หัวใจอยู่กับแก หัวใจอยู่กับแก
ชงเข้มเลย
ประเด็นคือพูดแล้วก็เขินเองด้วย
<laughs> แล้วก็ช็อตเอง
อืม
โอ้ย
เอ้ย
แล้วพี่ชอบ
แล้วตาม
ชอบอ่ะ โลกเอียงเลยแหละ
โซฟาก็กว้าง
เออโลกเอียงโลกเอียง
เออ
อ๋อโพใช่ไหมคะ จริงๆอะตามนิยายแล้วว่า
สลับเนาะ
สลับมันมันสวิชได้ทั้งลูกหมี
เป็นได้
อืม
สัญญาและลูกหมีเลย มันไม่มีโพที่ตายตัวเพราะผู้หญิงมันก็แบบสลับกันได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วแล้วคือด้วยความที่มันสลับได้เพราะว่าเหมือนตอนเด็กๆอ่ะคนนึงจะเป็นผู้นำใช่
ไม่ ถ้าน้องพูดปกติจะไม่อะไรเว้ยแต่น้องพูดแล้วน้องขำ
ถ้าตอนโตอ่ะตัววันก็จะมีความเป็นผู้นำกว่า
คงคิดตามที่พูดอ่ะ
เออคงคิดตามที่พูด
จริงๆมันสลับกันได้นะของแบบนี้
เออ
โชคดีเหลือเกินที่เราได้เจอกันโชคดีที่เธอยังยอมอยู่ข้างฉันได้ใครว่าเวลาเปลี่ยนไป หัวใจแค่ใครมาเปลี่ยนแปลง
ชอบแบบความแบบโอบแล้วแบบแดดตัวตัวใหญ่กับตัวเล็กอะ
เออจริงตอนแรกพี่นึกว่าตัวเขาเท่าๆกันแต่พอมายืนจริงๆมันมีความแบบ
อืม สูงกว่าเออ
position อยู่นะเออ
เปลี่ยนไปโชคดีที่หัวใจของเราไม่เคยเปลี่ยนเลย
โพสต์ก่อน
อื
เอ้ย
ม อีกนิดเดียวเท่านั้นแหละทำไมผีไม่ผลัก
<laughs> เฮ้ยอันนี้ลูกหมีผลักตัวเองไปก่อนไปก่อนแล้ว
อุ้ย
เออ
This one.
อ่า
ว้า
เราต้องแบบอย่างเงี้ย
หลายช็อตแล้วนะ
รู้เรื่อง
หยุดบ่นได้แล้วอย่างเงี้ย
คือเหมือนได้ไหมเพลง
แล้วแล้วในซีรีส์เขาคุยกันหน้าใกล้กันอย่างเงี้ย
จริง
อืม
หน้าเขาเป็นเอกลักษณ์ทั้งคู่เลยอ่ะ
อืม โอ้สุด
โอ้
น้อย
<laughs>
พี่หมีพี่หมี คือหนูอ่ะอยากมีแฟนเป็นหมอมาก
อืม
แต่ไม่ใช่หมอวันนะ เป็นหมอนี่
เป็นหมอนี่
เหมือนนี่
แล้วดูสายตา
<laughs>
แอบมาจีบเหรอ
ชอบ
โอ
โอ้
ย
้
สวย
หรือว่าเรื่องต่อไปต้องเป็นทายาทนักธุรกิจ
เออ
โอ้ my god
พอดในหัวละพอดมาละ
ฮอตมากแล้วว่ายุ้ยทำไงดี ไปเสนอพี่ชอตก่อน
ชุดเมื่อกี้ได้เลยอ่ะ
<laughs> ติดต่อไปเสนอพี่ชอตก่อน
เขาน่ารักอะ
เนี่ย คู่นี้นอกจากหน้าใกล้แล้วตัวยังติดแล้ว
อืม มีการแบบว่าเขาน่าจะชอบ skinship กัน
เนาะ ภาพพล็อตต่อไปมาแล้วอะวันที่งานแต่งที่ทั้งคู่ประสานมือโชว์แหวนด้วยกัน
ต่อพักต่อ
พล็อตมันมาเลยอะ
แล้วทำไมไม่ใส่รองเท้าที่ซื้อมาให้มันเข้ากับดอกไม้นี้นะ
คือไม่วันนี้นั่งแก๊ป
อืม
คือใส่ส้นสูงมันตลกไหม
อ้าวเหรอ
อ่ะ
คือใส่สิหมีใส่ไม่เข้าแน่เลย หมีใส่ไม่เข้าอ่ะ
นั่น
หมีใส่ไม่
เข้า
กล้า
ป้าช่วงไหนจ๊ะ
สวย
ซันย่า แมรี่มี
เฮ้ยอีกแล้วอะ
ชอบทำชอบทำหน้าเงี้ย
กระบองเพชรอ่ะ
ลูกหมีคือโดนเส้นพี่มากอะพี่บอกเลย
เออ
จริงนะเนี่ยเมื่อกี้ไม่รู้ตัวเลยแบบหมายถึงว่า
เออ เจ็บปะ ไหนที่
ยังขำชนเมื่อกี้
เขาอะเหมือนเสียงเพลงหนึ่งอย่างนะเพราะว่าชีวิตจริงเขาเป็นคนขี้งอน
อ่า
คือคือเขาว่าสมมติถ้าหมีเวลาหมีพิมพ์ไลน์หาเขาหมีตอบว่าอือเขาจะบอกว่า
แต่ว่าลูกหมีงอกิ๊ก
อืม
อือทำไมเขาไม่ให้อือเขาจะบอกต้องต้องพิมพ์อะไรที่แบบโอเคค่ะหรือว่าพิมพ์อะไรที่มันยาวเนาะ
น่าจะ เออ
อะไรที่มันแบบยาวถ้าตอบว่าห้าห้าไม่ได้สั้นเหมือนกันก็
เออ
เออ
แบบห้า
เอ้ยแต่พี่พี่เป็นแบบนั้นเหมือนกันพี่ไม่
เออเออเออ
คนขี้งอน
ชอบแบบว่าอืม
ห้าห้าสามอันไม่ได้
อืม
เอ้ยเหมือนพี่
แต่ว่าอะไรที่
เหมือนพี่
มัน
น่ารัก
พี่ไม่
ดูแข็งไป
รู้สึกว่า
ชอบใช่ใช่เหมือนกันใช่ปะ
เขาเป็นคนที่ ใส่ใจรายละเอียดของคนอื่น
แสดงว่าเราทีมซอนญ่าเราเข้าใจเรา get
เยอะมากๆ เขาจะคอยถามหมีตลอดหรือว่าแม้กระทั่งทีมงานคนอื่นอ่ะเขาก็จะถามตลอดว่าแบบเออเหนื่อยไหมเป็นยังไงรู้สึกยังไงคือเขาจะแบบ
อืม
ห่วงความรู้สึกคนอื่นเสมอเลยค่ะ
ใช่
หมีเหรอหมีแกล้งเอออะดิหมีแบบ
อืม
พรีเว
อ้าว
อืมแกล้งเออ
ดดิ้ง
หมีแบบเออรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วโอเคเดี๋ยวพูดโอ
วี ที อาร์แบบว่าลืมเปิด
วี ที อาร์
เคครับโอเคครับหมีตอบแค่เนี้ยแหละหมีจะแบบโอเค
แบบว่าช่วงระยะเวลาแบบใกล้คบกัน
เออ
เขาเป็นคนไม่ค่อยโกรธนานนะคะเออ
ไม่ของของหมีก็คือหมีก็เหมือนกันเพราะรู้สึกว่าพอมาทำงานด้วยกันจริง ๆ ก็รู้สึกว่ามัน in detail กันมากขึ้นหมีเป็นคนใส่ใจอะไรเงี้ยแบบก็
อืม
แคร์ความรู้สึกบางทีแคร์ซะมากกว่าตัวเองด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแบบจนลืมไปว่าเออรับฟังซะฝ่ายเดียวอะไรเงี้ยเออลืมแบบถามตัวเองว่าแบบเออเหนื่อยไหมอะไรเงี้ย
อืม
เขาจะร้องไห้แล้วว่า
ก็รู้สึกว่าเออเราก็เห็นว่าว่าเขามีมุมที่แบบน่ารัก take care feel ดีอะไรเงี้ยแต่ก็อยากให้แบบ
อืม
แบบนึกถึงแบบใจตัวเองบ้างอะไรเงี้ย
นี่นี่แล้วยิ่งอย่างเงี้ย น้ำตาไหลมาแน่
เออ มาแน่
มันก็ได้แชร์แชร์กันตลอดค่ะแต่เรื่องตลกคือหมีติดห้องน้ำมาก
ยิ่งปลอบอ่ะ
คือถ้าสมมติว่าไปเข้าซีนคนเดียวแล้วกลับมาคือหมีจะอยู่ในห้องน้ำหมีจะไม่นั่งอยู่ที่โซฟาคือจะอยู่ห้องน้ำตลอดเวลา
อืม
อ้าว
ในแต่ละวันที่หมีต้องตื่นมาเจอเขามันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องน่าเบื่อเลยอะหมีรู้สึกว่าหมี
เออ อืม
happy กับสิ่งนี้ไปไปไปนานแล้วค่ะก็แค่
อืม
อืม
ขอบคุณขอบคุณที่เป็นเขา
ก็เหมือนกันค่ะแล้วก็
คู่นี้ก็เหมือนสิ่งนั้นอยู่
ก็ดีใจเหมือนกันที่ที่เป็นหมีอะไรเงี้ยก็รู้สึกตอนแรกพูดกับหมี
เหมือนคนกำลังจีบจีบกัน
อืม
ตลอดเลยว่าแบบ
เหมือนคนแบบว่าใกล้ที่จะไม่ใช่เพื่อนละ
ไม่รู้ว่า ในอนาคตอะไรเงี้ยเราจะได้ทำงานร่วมกันไหมอุ๊ยเสียงสูง
เออจริง เราสาววายมากเลยอะ
อ๋อ
เออ
จับพิรุธอยู่นะ
แต่ก็
เนาะ
เนี่ย
ตอนนี้คือแบบ หมีเป็น partner ที่ดีที่สุด
อุ้
อ๋อ
ย
ไอ้ยา
ทุกรายการ
ถูกเลย
ทุกรายการถาม
แปลว่าทั้งคู่ sensitive แล้วก็มีแบบว่า
เนาะ
ก็ให้ที่อุตส่าห์พูดให้มันดูติดตลก
ช่วงเวลาที่อาจจะ ลำบากมาด้วยกัน
มาด้วยกัน
มาแล้วเนี่ย
อืม
แล้วเขาก็ดูรักกันมากอ่ะ
ก็ไม่รู้ว่าถ้าแบบเออเดี๋ยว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 
อืม อืม
หลาย ๆ อย่างที่ที่เวลาเราแบบ เราทำไม่ถึงหรือการทำงานเรามันยังไม่ได้อะคือหมีอยากทำให้มันดีเพราะว่าเขาเลยอะ
โอ้ยอ่ะ
จังเลยอ่ะ
เฮ้ยนี่เขาใส่ใจกันมากเลยอ่ะ
ยาก แฟนบอกเป็นคน sensitive อืมอืม
มากใช่ไหมคะ
เอ้า
เอาจบไปแล้ว
จบแล้ว แต่ซึ้งนะจบซึ้งอ่ะ
ใช่
คือด้วยความที่แบบว่าไม่เคยตามคู่นี้มาก่อนใช่ปะพี่แบบว่าอึ้งไปหลายหลายแมตช์อยู่
อืม อืม
แบบอึ้งในความแบบเออมีความแบบโบ๊ะบะเนาะอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเฮ้ยไม่คิดว่าคู่นี้เขาจะมีมุมนี้อะไรอย่างเงี้ยพอมาตามอ๋อน้องแบบน่ารักแบบว่ามีความโบ๊ะบะเล่นไม่ห่วงสวยดูเป็นกันเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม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  อืม อืมอืม อืมอืม
ก็คือโดนตกไปแล้วหนึ่งแล้วพอมาเห็นความแบบใส่ใจของคู่เขาอะที่เขาแคร์กันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ยิ่งแบบอุ้ยอยากทำงานดีเพราะเขาเลยแบบว่าไม่เบื่อเลยที่เจอกันนู่นนั่นนี่อย่างที่ยุ้ยบอกอะเขาคงลำบากอะไรมาด้วยกันแบบ
เออ เออ เออเออ
แล้วพอเขาแคร์กันอะไรกันแล้วมันแบบน่ารักคูณสองแบบโดนตกไปอีก
อืม ใช่ แต่ที่แบบเราดูคลิปสั้นๆเนี่ยมันรู้สึกว่า
เออ
เหมือนเวลาเขาไปสัมภาษณ์แบบคู่กันแล้วทีนี้แบบพูดถึงเบื้องหลังพูดถึงแบบการทำงานที่ทำร่วมกันอ่ะเขาจะร้องไห้แบบ
อืม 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 เออ
หนูว่าเขาน่าจะแบบผ่านอะไรมาเยอะอะกว่าจะมาถึงจุดที่แบบอ่ะเออมีแฟนคลับ
ใช่ มีวันนี้
เออเยอะขนาดเนี้ย
จริงเพราะว่าพี่ดูเขาเป็นเรื่องแรกของน้องทั้งคู่ใช่ไหมแล้วเล่นได้ขนาดนั้นอะพี่ว่าก็ต้องถูกแบบเคี่ยวเข็ญหรือแบบถูกแบบทำการบ้านมาแบบหนักพอตัว
อืม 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 อืมใช่ใช่
ถึงแบบได้ดีขนาดนี้ขนาดเราดูแค่
อืม
อี พี หนึ่ง อี พี เดียวนะ
ใช่
เรายังแบบชอบมากที่จริงเสียดายมากอยากให้ทุกคนฟังเบื้องหลังที่เราชมมากอะ
อืม
คือแบบว่าคือชอบเลยจริงๆแล้วเราก็ฟันธงไปแล้วว่าคู่นี้ดังแน่พัฒนาต่อได้อีกไกลแน่นอนเลย
อืม ใช่
ยิ่งพอเห็นเคมีก็ยิ่งแบบเหมือน confirm เราเลยว่าเป็นอีกคู่ที่น่า
อืม
support แบบน้องๆน่าจะไปได้ไกลก็ให้น้องๆแบบว่าอยู่ด้วยกันแล้วก็เคมีน่ารักแบบนี้ไปเรื่อยๆละกันระยะเวลายังอีกไกลเนาะ
อืม เออ ใช่เราก็จะ ใช่ก็รอติดตาม
อืม ถูก
อยู่
เรื่อยๆเสมอๆค่ะทุกคน
ถูกต้อง
ก็สัญญาว่าถ้าเกิดว่ายอดวิวแบบว่าดีอะไรยังไงก็เดี๋ยวก็เจอกัน
อืม
อี พี สองละกันเนาะรอ
อืมใช่
รอดูไปก่อนว่ายอดวิวเป็นยังไงนะทุกคนอันนี้แค่มาลองลองก่อนลองดูโมเมนต์ก่อนโอเคประมาณนี้แล้วกันนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นฝากด้วยนะคะ
ค่ะฝากด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราแล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้พวกเราด้วยนะคะ
คอมเมนต์พูดคุยด้วยนะคะทุกคนถือเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับพวกเราอยากให้ทำน้องอีกคลิปหนึ่งก็พิมพ์ว่าลูกหมีซอนญ่า อี พี สอง หรือถ้าอยากให้ทำคู่อื่นไม่ว่าเป็นชายชายหญิงหญิงหรืออะไรก็ตามคอมเมนต์ได้เลย
อืม อืม ได้เลย
โอเคคลิปนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายค่ะ